สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโอเลี้ยงจ้ำบ๊ะหรือกาแฟน้ำแดง ใครรู้จักโอเลี้ยงจ้ำบ๊ะเนี่ยไม่เด็กแล้วนะคะ วัตถุดิบหลักเราใช้เป็นผงกาแฟโบราณมือใหม่ไม่ต้องงงนะคะ กาแฟโบราณกับโอเลี้ยงเราใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันค่ะ ยี่ห้อไหนตามชอบเลย เตรียมภาชนะที่สะอาดที่มีสเกลก็ดีนะคะ จะได้ดูง่ายแล้วก็ถุงกรองที่ผ่านการลวกน้ำร้อนแล้วเริ่มกันที่แก้ว 16 ออนซ์ก่อนเลย เราจะตักผงกาแฟโบราณที่ 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆ น้ำร้อน 150 ml ราดให้ทั่วผงกาแฟโบราณ เทสลับไปมาประมาณ 3-4 รอบ ใครทานกาแฟไม่เข้มไม่ต้องแช่เอาไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบทานกาแฟโบราณเข้มๆเนาะ ให้เราแช่ไว้ประมาณ 2 นาทีค่ะ จะได้ความขมติดมาด้วย ใช้ช้อนชงด้ามยาวจิ้มลงไปกลางถุงกรองแล้วก็บิดได้เลยจ้า จะได้น้ำกาแฟโบราณประมาณ 140 ml เราจะเรียกน้ำกาแฟโบราณหรือว่าน้ำโอเลี้ยงดีจะได้ไม่งงอ่ะตัวเดียวกันแหละเนาะ ต่อด้วยน้ำแดง Hale's Blue Boy ค่ะที่ 35 ml ทำแยกเป็น two-tone ถ้าเป็นแก้วทรงนี้ค่ะ เขาจะแยกเป็น two-tone เห็นได้ชัดอย่างสวยงามนะคะ เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลยหรือใครจะไม่แยกจะเทรวมกันไปเลยก็ได้นะคะ ผสมกันไปเลยก็จะกินง่ายหน่อยสำหรับผู้ที่สูงวัยแล้วนะคะ อันนี้ถามลูกค้าเลยว่าเขาชอบแบบไหน ตามด้วยน้ำกาแฟโบราณหรือว่าโอเลี้ยงด้านบนค่ะ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาเอาไปเสิร์ฟได้แล้วเห็นไหมคะ พอแยกชั้นมันก็จะดูสวยงาม แต่ตอนกินต้องคนดีๆ ไปเริ่มที่แก้ว 18 ออนซ์ ตักผงกาแฟโบราณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งแบบพูนๆใช้น้ำร้อนเดือดจัดเลยที่ 175 ml ค่ะ เทราดให้ทั่วผงกาแฟโบราณสลับกันไปมาประมาณ 3-4 รอบ เหมือนที่บอกใครที่ยังทานเมนูกาแฟโบราณไม่เก่งนะคะ เราก็ไม่ต้องแช่กาแฟไว้ แต่ถ้าเกิดใครชอบขมๆเนี่ย ก็แช่เอาไว้ได้เลยจ้าประมาณ 2 นาที อย่าแช่นานกว่านี้เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว เนื่องจากเมนูนี้เราไม่มีนมเป็นส่วนผสม แต่ถ้าเกิดเมนูไหนใส่นมเราสามารถแช่ถึง 3 นาทีได้จ้า เราจะได้น้ำกาแฟหรือว่าโอเลี้ยงประมาณ 160 ml เทน้ำแดง Hale's Blue Boy ที่ 40 ml ค่ะ สูตรนี้เราจะเน้นกลิ่นน้ำแดงรสสละชัดเจนด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากประหยัดต้นทุน ก็อาจจะลดน้ำแดงลงแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปช่วยแทนนิดหน่อยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นกลิ่นความหอมของน้ำแดงก็จะลดลง อันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะเทโอเลี้ยงเสร็จเราก็เติมน้ำแข็งด้านบนเล็กน้อยแทนที่น้ำแข็งที่ยุบตัวไปแล้วก็ปิดฝาเอาไปเสิร์ฟได้เลยจ้า โอเลี้ยงจ้ำบ๊ะสูตรโบราณที่แท้ทรู มาต่อกันที่แก้ว 22 ออนซ์นะคะ ผงกาแฟที่ 2 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลย น้ำร้อนเดือดจัดเลยนะคะ อยู่ที่ 200 ml ราดให้ทั่วผงกาแฟสลับกันไปมาประมาณ 3-4 รอบจ้ะ เหมือนเดิมเลย ใครชอบเข้มๆ เราก็แช่เอาไว้ประมาณ 2 นาทีไม่เกินจากนี้ ใครไม่ชอบเข้มชอบกลมกล่อมก็ไม่ต้องแช่ น้ำกาแฟประมาณ 175 ml ค่ะ จากนั้นก็เทน้ำแดง Hale's Blue Boy ที่ 50 ml เลย แต่ถ้าเกิดใครประหยัดน้ำแดงก็ใช้น้ำตาลช่วย ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว 22 oz เราก็เทน้ำโอเลี้ยงหรือน้ำกาแฟลงไปได้เลยจ้า จากนั้นก็ปิดฝาเสิร์ฟขายได้เลยค่ะ แหม น่ากินมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติด้วยกันเลย อย่าลืมแจ้งลูกค้าว่าต้องคนให้เข้ากันก่อนดื่มนะคะ ไม่อย่างนั้นข้างบนขมปี๋ข้างล่างหวานเจี๊ยบเลยค่ะ พอคนเข้ากันคำแรกได้รสกาแฟแบบโดดเด่นมากนะคะ โอเลี้ยงนำมาเลยค่ะ จากนั้นก็จะได้ความหอมและความหวานจากรสน้ำแดงล้วนๆ คืออร่อยทุกคน น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนี่แปลกนะ ไปชงกับอะไรก็เข้ากับเขาหมดเลยนะคะ แล้วรสน้ำแดงไม่ได้กลบความโอเลี้ยงนะคะ ความกาแฟกลิ่นกาแฟยังชัดเจนอยู่ค่ะ ได้นำมาก่อนเลย เราก็ค่อยตามด้วยความหวานน้ำแดงเป็นอย่างสุดท้าย คือแบบขมหวานบอกเลยสูตรนี้นะ แต่ถ้าใครขมไม่เก่ง ไม่เน้นขม ก็อาจจะลดผงกาแฟ หรือไม่ต้องแช่กาแฟไว้เลยค่ะ อันนั้นจะดื่มง่ายกว่า แล้วแต่ความชอบ เพื่อนๆก็เอาไปปรับสูตรปรับรสชาติให้เข้ากับลูกค้าที่ร้านเราได้เลยค่ะ ขอให้ขายดีกันทุกร้านนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าพบกัน บ๊ายบาย